หนังเริ่มที่สนามฟุตบอลของโรงเรียนเฮอริงตันไฮสคูลตอนกลางวัน โค้ชฟุตบอลชื่อวิลลิสกำลังซ้อมนักเรียนแบบโหดๆดุดัน อารมณ์เคร่งเครียดสุดๆ จนเรารู้สึกว่าเขาเป็นโค้ชที่จริงจังเกินไปหน่อย หลังซ้อมเสร็จทุกคนทยอยกลับบ้าน โรงเรียนก็ดูว่างเปล่า เหลือแค่โค้ชคนนี้ที่ยังเดินวนอยู่ในสนาม เราเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วว่า เขาทำไมดูหงุดหงิดเหมือนจะระเบิดอารมณ์ตลอดเวลา หลังจากภาพสนามฟุตบอลตัดไป หนังพาเราเข้าสู่บรรยากาศเงียบสงัดของห้องพักครู ทุกคนเก็บของเตรียมกลับบ้านกันหมด เหลือเพียงครูใหญ่เบมพอสอยู่คนเดียว เธอกำลังเก็บแฟ้มเอกสารอยู่เงียบๆ บรรยากาศก็ดูปกติ จนกระทั่งมีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง ปรากฏว่าเป็นโค้ชวิลลิสเดินเข้ามาแบบไม่ให้สุ้มให้เสียงทำเอาเธอสะดุ้งทันที โค้ชวิลลิสพูดจาแปลกๆ เหมือนคนไม่ปกติ เขามองเธอแล้วบอกว่า วันนี้คุณดูสวยผิดหูผิดตาจังเลยนะ ก่อนจะถามต่อทันทีว่า มีดินสอไหม เธอพยายามบอกปัดไปว่าพรุ่งนี้ค่อยหาก็ได้ แต่โค้ชกลับไม่ยอม เลยต้องยอมคว้าดินสอให้เขา แต่แทนที่โค้ชจะหยุดแค่นั้น เขากลับเริ่มขยับตัวเข้ามาใกล้ๆ ในท่าทางเหมือนจะลวนลามเธอ จังหวะที่เธอไม่ทันตั้งตัว โค้ชวิลลิสกลับใช้ดินสอปักแทงเข้ามือเธอเต็มๆ พร้อมพูดออกมาด้วยสีหน้าบ้าคลั่งว่า ฉันอยากทำแบบนี้มานานแล้ว ครูใหญ่แบมพอสร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่ยังมีสติพอ คว้าที่เปิดขวดเบียร์ขูดเข้าที่ใบหน้าโค้ชอย่างแรง จนเขาชะงัก เธอรีบวิ่งออกจากห้องพักครู มุ่งไปยังประตูทางออก แต่ดันซวย ประตูล็อกหมดทุกด้าน เธอวิ่งไปเจอครูออเซน ครูหญิงอีกคนที่อยู่แถวนั้น ดูเหมือนจะเป็นมิตร และยังไม่รู้เรื่องอะไร เธอรีบพูดทั้งน้ำตาว่าโค้ชวิลลิสพยายามทำร้ายฉัน ออเซนทำท่าจะไปขอความช่วยเหลือ แต่ครูใหญ่เบมพอสรีบบอกว่าไม่ต้องแค่อยู่เป็นเพื่อนฉันก็พอ จากนั้นครูใหญ่เบมพอสกลับเข้าไปในห้องพักครูอีกครั้ง รีบหยิบกุญแจ แล้ววิ่งกลับมาเปิดประตูสำเร็จ ในจังหวะที่เหมือนเธอกำลังจะรอดพ้น แต่ที่จริงแล้ว ครูอัลเซนก็ถูกครอบงำไปแล้วเช่นกัน ทันทีที่ครูใหญ่เบมพอสหันกลับ ครูอัลเซนก็ใช้กรรไกรแทงใส่เธออย่างจัง ร่างของครูใหญ่เบมพอสทรุดตัวลงทันที เลือดนองพื้น เช้าวันต่อมา โรงเรียนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่คนดูรู้อยู่แล้วว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ หนังค่อยๆ แนะนำเด็กนักเรียนหลักทีละคน เคซี่ คอนเนอร์ เด็กเนิร์ดผู้เป็นช่างภาพของหนังสือพิมพ์โรงเรียน ตัวผอมๆ ขี้อาย และมักโดนเพื่อนแกล้งตลอดเวลา ในฉากแรกๆ เคซี่ก็ถูกแก๊งนักกีฬารุมผลักใส่เสา เรียกว่าเป็นเหยื่อประจำโรงเรียนชัดๆ ดีไล สาวสวยหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์โรงเรียน เธอเป็นแฟนกับกัปตันทีมฟุตบอล และเป็น queen bee ที่มั่นใจในตัวเองสูง ดูภายนอก perfect แต่ก็มีนิสัยแรงและชอบว่าคนอื่น สแตน กัปตันทีมฟุตบอล รูปหล่อ เท่ แต่เขาเริ่มรู้สึกเบื่อกับการเป็นนักกีฬาดาวเด่น และอยากพิสูจน์ตัวเองด้านวิชาการมากกว่า เขาเลยกำลังคิดจะลาออกจากทีม ซีก เด็กเกเร แต่ฉลาดเป็นกรดเป็นตัวป่วนของโรงเรียน วันๆเอาแต่ขายของเถื่อนให้เพื่อน ดีวีดีเถื่อน บุหรี่ น้ำยาประหลาดที่เขาแอบผสมเองใส่หลอดยา ถึงจะเกเร แต่ก็แอบมีเสน่ห์ทำให้สาวๆแอบชอบ สโต๊กสาวกกอตเธอแต่งตัวดำมืดมน ชอบอ่านนิยายไซไฟ horror slasher เธอดูเป็นตัวประหลาดในสายตาคนอื่น และมักถูกเมิน แต่จริง ๆ แล้ว เธอฉลาดและเข้าใจโลกมากกว่าที่ใครคิด และนอกจากนี้นั่นก็คือแมรี่เบธเด็กสาวคนใหม่เพิ่งย้ายมา มองโลกในแง่ดี เป็นมิตรกับทุกคน และพยายามเข้าหาเพื่อนในโรงเรียน เธอจะกลายเป็นตัวละครสำคัญที่มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนท้าย
หลังจากเช้าวุ่นวายกับนักเรียน ตัดภาพมาที่ห้องพักครู บรรยากาศเหมือนจะปกติ ครูแต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเอง มีทั้งคนอ่านหนังสือ เตรียมเอกสาร คุยกันไปมา แต่คนที่สะดุดตาสุดคือโค้ชวิลลิส เขาเอาแต่ยืนดื่มน้ำจากตู้กดน้ำไม่หยุด กรอกปากเหมือนคนอดกระหายมานาน ครูคนอื่นๆ เริ่มแซวแบบขำๆว่า นี่คงเป็นเคล็ดลับให้โค้ชแข็งแรงละสิ วิลลิสก็ไม่ได้ตอบอะไร แค่ยกน้ำขึ้นดื่มต่อไปอย่างบ้าคลั่ง แล้วทันใดนั้นเอง ครูโอเซนก็เปิดประตูเข้ามา ด้วยรอยยิ้มที่แปลกๆ เย็นชาเกินจริง โค้ชวิลลิสหันไปทักทายเธอแบบปกติ แต่คนดูจะรู้สึกว่า ยิ้มนี้มันไม่ปกติแล้ว ตัดมาที่ห้องเรียน ครูเบิร์กกำลังสอนอยู่ เธอเป็นครูสาวที่ดูเข้มงวด แต่ก็ดูเปราะบางในเวลาเดียวกัน ระหว่างคาบเรียน เธอพยายามถามคำถามกับซีก แต่ซีกก็ตอบกลับแบบติดตลก ไม่จริงจัง เหมือนไม่แคร์การเรียนเลยทำเอาครูเบิร์กพูดไม่ออก แต่ก็ได้แต่พยายามควบคุมชั้นเรียนต่อไป ระหว่างพัก สแตนก็มาคุยกับแฟนสาวเดไลท์เขาบอกเธอตรงๆว่า ผมอยากลาออกจากทีมฟุตบอล ผมอยากหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริง ๆ แต่แทนที่เดไลท์จะเข้าใจ เธอกลับไม่พอใจทันที บอกประมาณว่า นายเป็นกัปตันทีม นายไม่ควรทิ้งตำแหน่งนี้ไป ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มเห็นรอยร้าวตรงนี้เล็กน้อย ตัดมาอีกคาบเรียน ครูบางคนที่เห็นได้ชัดว่าเป็นพวกเหลวไหล ถึงขั้นเอาเหล้าออกมาจิบระหว่างสอน แบบไม่แคร์เด็กนักเรียนเลย บรรยากาศดูหม่นหม่นๆเหมือนโรงเรียนนี้เต็มไปด้วยผู้ใหญ่ที่มีปัญหากันทั้งนั้น หลังเลิกเรียน เราจะเห็นแมรี่เบธเด็กสาวย้ายใหม่ เธอเดินวนๆเหมือนอยากหาเพื่อนคุย เธอเล็งไปที่สโต๊กส์สาวกกอธิกที่มักนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว แมรี่เบธเดินเข้าไปแนะนำตัวด้วยรอยยิ้มจริงใจ แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรมาก เดไลท์ก็มาขัดทันที แถมพูดด้วยน้ำเสียงแรงๆประมาณว่า อย่าไปยุ่งกับเธอเลย เธอเป็นเลสเบี้ยนนะทำเอาแมรี่เบธอึ้ง แต่สโต๊กส์ก็สวนกลับไปชัดๆว่า ฉันไม่ใช่เลสเบี้ยน ที่ฉันแต่งตัวแบบนี้ เพราะไม่อยากสุงสิงกับใครเท่านั้น บรรยากาศตรงนี้เลยกลายเป็นว่าเดไลท์กับสโต๊กส์แทบจะเกลียดขี้หน้ากันไปเลย ส่วนแมรี่เบธก็ดูเหมือนจะยังอยากเข้าหาสโต๊กส์ต่อไป เพราะเธอไม่เชื่อคำพูดแรงๆของเดไลท์หลังเลิกเรียน เคซี่เดินอยู่ที่สนามฟุตบอล เขาเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์โรงเรียนกำลังถ่ายเก็บภาพบรรยากาศ แต่พอเขาเดินผ่านรอบๆสนาม ดันเจออะไรแปลกๆ ระหว่างเดินเขาสะดุดตาเข้าบางอย่าง แต่พอก้มหน้ามองพื้น เขาเห็นว่าตรงหญ้ามีสิ่งประหลาดชิ้นเล็กเกาะอยู่ เคซี่ก้มลงไปหยิบสิ่งประหลาดนั้นขึ้นมา มองใกล้ๆก็เห็นว่ามันเหมือนตัวพยาธิร่างกายเล็กๆขาวซีด แต่กลับมีความเคลื่อนไหวเหมือนยังมีชีวิตอยู่ เขากำลังเพ่งมองด้วยความสงสัย ทันใดนั้นเอง โค้ชวิลลิสโผล่มาจากด้านหลัง
เสียงทักแบบกระทันหันทำให้เคซี่สะดุ้งเฮือกหัวใจแทบวาย โค้ชยืนมองเขาด้วยแววตาประหลาด ท่าทีไม่เหมือนปกติเลย เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในสายตา ก่อนที่โค้ชจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นๆว่า สนามนี้ไม่ใช่ที่ของเธอ ออกไปซะทำเอาเคซี่รีบวิ่งออกมาจากสนามทันที แต่เขาไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆครับ เคซี่รีบเอาสิ่งประหลาดนั้นไปให้ครูฟีลอง ครูวิทยาศาสตร์ของโรงเรียน ครูเองก็ถึงกับตื่นเต้นเมื่อได้เห็นสิ่งนี้ เพราะมันไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตที่เคยศึกษา เขาพูดทันทีว่า มันมีโครงสร้างเหมือนสิ่งมีชีวิตน้ำ แต่ทำไมมันถึงมาโผล่กลางสนามฟุตบอลที่แห้งสนิทได้ล่ะ เพื่อหาคำตอบ ครูฟีลองจึงตัดสินใจหย่อนเจ้าตัวประหลาดนั้น ลงในตู้เลี้ยงปลาขนาดเล็กที่มีน้ำอยู่ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทุกคนถึงกับตะลึงครับ ตัวที่เหมือนตายแล้ว กลับฟื้นคืนชีพ มันค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้น หนวดยาวๆ กางออกว่ายน้ำเหมือนสัตว์ประหลาดใต้ทะเลทำให้ทั้งห้องเงียบกริบด้วยความตกใจ ครูฟีลองตื่นเต้นจัด พยายามจะหยิบมันขึ้นมาตรวจใกล้ๆ แต่ทันใดนั้นเอง มันเกิดการแยกร่างออกมาเป็นสองตัวต่อหน้าต่อตา ทุกคนอึ้งไปหมดครับ แล้วจังหวะที่ครูยังไม่ได้ดึงมือออกจากตู้ เจ้านั่นก็กัดเข้าที่นิ้วทันที เลือดไหลออกมา ครูสะดุ้งร้องลั่น เคซี่รีบถามเสียงสั่นๆว่า ครูครับ เขี้ยวมันมาจากไหน เพราะตอนนี้มันดูเหมือนหนอนแต่กลับมีเขี้ยว
ภาพก็ตัดไปที่ห้องซ้อมว่ายน้ำที่โค้ชวิลลิสคุมอยู่ครับ ที่นี่เองสแตนนักกีฬาหนุ่มก้าวเข้ามา แล้วบอกตรงๆว่าเขาจะขอลาออกจากทีม แต่แทนที่โค้ชวิลลิสจะโกรธหรือด่าเหมือนนิสัยหัวร้อนปกติ กลับเงียบและนิ่งผิดปกติ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังพูดด้วยท่าทีใจเย็นเกินไปจนสแตนเองงงไปเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโค้ชคนนี้กันแน่ หลังจากเหตุการณ์กับโค้ชสแตนก็มาอาบน้ำที่ห้องล็อกเกอร์โรงเรียนเหมือนปกติ แต่ในจังหวะที่เขากำลังสระผมอยู่นั่นเอง จู่ๆครูหญิงวัยชราคนหนึ่ง ก็โผล่มากอดเขาแบบไม่ทันตั้งตัว ร่างกายของครูคนนั้นดูแห้งเหี่ยวผิดปกติ ผิวลอกออกเป็นแผ่นๆจนเหมือนกำลังจะสลาย สแตนตกใจมาก พยายามจะประคองไว้ แต่ยิ่งสัมผัสยิ่งสยองครับเพราะเขาลูบไปที่หัว เส้นผมของครูหลุดติด
ออกมาเต็มมือ
ภาพนั้นทำให้ทั้งสแตน และคนที่บังเอิญเห็นอย่างเคซี่ ถึงกับยืนอึ้งไม่อยากจะเชื่อสายตา ทันทีหลังเหตุการณ์สุดช็อกภาพก็ตัดไปที่ห้องพักครู และคนที่เป็นตัวหลักในการพูดก็คือ ครูโอเซน เธอบอกชัดเจนว่าเรื่องนี้ห้ามเอาไปพูดข้างนอก ต้องเก็บเป็นความลับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใหญ่ ทุกคนในห้องนั่งฟังกันเงียบๆรวมทั้งเคซี่ด้วยครับ แต่เขากลับไม่ค่อยตั้งใจ เพราะสายตาของเขาดันเหลือบไปเห็นโค้ชวิลลิสที่ยืนอยู่ในสนามกำลังตากน้ำที่รดน้ำสนามหญ้าอยู่คนเดียว ความหลอนมันอยู่ตรงนี้ครับ โค้ชยืนนิ่ง ๆ เหมือนถูกสะกดไว้ด้วยอะไรบางอย่าง เคซี่ถึงกับเหม่อมองอยู่นาน จนครูโอเซนต้องเรียกชื่อเขาซ้ำๆหลายครั้ง กว่าเขาจะสะดุ้งหันกลับมาตอบแบบงงๆ แล้วภาพก็ตัดไปอีกฝั่งซิกกำลังเปิดท้ายรถขายยาตามสไตล์เด็กเกเรของเขา นักเรียนเข้ามาซื้อกันคึกคัก แต่จู่ๆครูเบิร์ก ครูสาวผู้ดูเรียบร้อยก็เดินเข้ามาหาเขา เธอพูดตรงๆเลยว่า นายควรเลิกขายยาในโรงเรียนได้แล้วนะ ฉันไม่อยากเห็นนายทำลายอนาคตตัวเอง แต่ซีกไม่สนใจ กลับทำหน้ากวนๆแนะนำยาที่ตัวเองขายให้ครูด้วยซ้ำก่อนจะทิ้งท้ายด้วยมุกแรงๆ แนะนำถุงยางอนามัยให้เธอไปอีกต่างหาก ครูเบิร์กถึงกับหน้าแข็ง สีหน้าไม่พอใจสุดๆ ก่อนจะหมุนตัวเดินจากไป ทิ้งไว้แต่บรรยากาศแปลกๆ ที่ทำให้รู้เลยว่าซีกไม่ใช่เด็กธรรมดา และครูเบิร์กก็อาจจะไม่ใช่ครูที่เขาจะกวนเล่นได้ง่าย ๆ เหมือนครูทั่วไป หลังจากเรื่องวุ่นวายหลายอย่าง ภาพก็ตัดมาที่เคซี่และเดไลท์ทั้งสองกำลังคุยกันเรื่องหาข่าวมาลงในหนังสือพิมพ์โรงเรียน เดไลท์ดูจริงจังมาก เธอเสนอว่าถ้าอยากได้ข่าวแรงก็ต้องบุกเข้าไปหาหลักฐานในห้องพักครู เคซี่ตกใจรีบบอกว่าไม่ได้นะ ห้องพักครูเป็นพื้นที่ห้ามเข้า แต่เดไลท์ไม่ฟัง เธอยืนยันว่าข่าวดีๆ มันไม่ได้ลอยมาให้เอง สุดท้ายเคซี่ก็จำใจตามเธอเข้าไป ระหว่างหาข้อมูลเคซี่ก็อดแซวไม่ได้ว่า เธอจะน่ารักกว่านี้ถ้าไม่ทำตัวแสบแบบนี้นะ เดไลท์เลยหันมาถามกลับทันที งั้นหมายความว่าเธอชอบฉันใช่ไหม เคซี่หน้าแดงรีบเบี่ยงเรื่องหนีทันทีครับ แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรกันต่อ โค้ชวิลลิสกับครูโอเซนดันเดินเข้ามาในห้องพักครูพอดี เคซี่กับเดไลท์เลยต้องรีบกระโดดเข้าไปซ่อนในตู้เก็บเสื้อผ้าอย่างจวนตัว สักพักหมอประจำโรงเรียนก็เข้ามาในห้อง เธอดูอาการไม่ค่อยดี ไอแรงๆแล้วหายากิน ระหว่างนั้นครูโอเซนก็ค่อยๆเดินไปล็อกประตูห้อง ขณะที่โค้ชวิลลิสก้าวเข้ามาใกล้หมอหญิงคนนั้น ทันใดนั้นเอง โค้ชใช้ทั้งสองมือจับศีรษะของหมอหญิงแน่น ๆ เลือดสีแดงสดค่อยๆไหลออกจากหูเธออย่างน่าขนลุก ในตู้เก็บเสื้อผ้า เคซี่กับเดไลท์ที่แอบมองอยู่ถึงกับสะดุ้งแรง แต่เพราะความตกใจดันเผลอชนอะไรบางอย่างร่วงลงมา และสิ่งที่ตกลงมาตรงหน้าพวกเขาก็คือศพของครูแก่ที่ตายไปในห้องน้ำทั้งสองแทบจะกรีดออกมา แต่ต้องรีบกลั้นไว้ ขณะเดียวกันโค้ชวิลลิสกับครูโอเซนได้ยินเสียงดังก็เดินตรงมาที่ตู้ แล้วเปิดมันออก แต่พอเปิดมาเคซี่กับเดไลท์ก็รีบพุ่งตัวออกจากตู้ วิ่งหนีสุดชีวิตออกจากห้องพักครู โชคดีที่ไปเจอครูใหญ่เบมพอสอยู่ตรงทางเดิน ทั้งคู่รีบเล่าเสียงสั่นๆว่าโค้ชวิลลิสกับครูโอเซนทำร้ายหมอจนตาย
แต่เรื่องกลับตาลปัตรครับ เพราะไม่กี่วินาทีถัดมาโค้ชวิลลิส ครูโอเซนและหมอหญิงที่พวกเขาเพิ่งเห็นตายไป กลับเดินออกมาจากห้องอย่างปกติ แถมทำสีหน้างงๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เคซี่ทั้งอึ้งทั้งกลัว รีบโทรเรียกตำรวจมาพ่อแม่เขาก็มาด้วย แต่พอเปิดตู้เสื้อผ้าที่เมื่อกี้เจอศพปรากฏว่าข้างในกลับกลายเป็น หุ่นตุ๊กตาสำหรับสอนชีววิทยา เท่านั้น ไม่มีศพไม่มีเลือด ไม่มีหลักฐานอะไรเลย เคซี่พยายามอธิบายว่าเขาเห็นกับตาจริง ๆ แต่ทุกคนพ่อแม่ก็ไม่เชื่อ คิดว่าเขาคงจะมโน หรือหาหลักฐานเท็จมาสร้างเรื่อง สถานการณ์ดูแย่เข้าไปอีก เมื่อครูใหญ่เบมพอสเรียกตำรวจเข้าไปคุยในห้องส่วนตัว หลังจากนั้นไม่กี่นาทีตำรวจคนนั้นเดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตาแปลกๆ เหมือนถูกบางสิ่งควบคุมไว้แล้ว เขายังบอกด้วยว่า นี่มันก็แค่เด็กที่อยากเรียกร้องความสนใจทำให้เรื่องทั้งหมดถูกมองเป็นการโกหก เคซี่ที่เห็นท่าทางตำรวจเปลี่ยนไปแบบไม่ปกติ รีบลากพ่อแม่กลับบ้านทันที พร้อมบอกว่า บางทีผมอาจจะหลอนไปเอง พรุ่งนี้คงต้องไปพบหมอจิตแล้วล่ะ หลังจากเรื่องที่โรงเรียนวุ่นวาย พอเคซี่กลับถึงบ้าน พ่อกับแม่ก็ไม่เชื่อสิ่งที่เขาเล่า แถมยังคุยกับเขาอย่างจริงจังว่า ถ้าแกยังสร้างเรื่องอีก เราจะคิดว่าแกติดยา ก่อนจะค้นห้องของเขาทั้งหมด ห้ามทำกิจกรรมที่เสียเวลา พร้อมกดดันให้ตั้งใจเรียน คืนนั้นเคซี่เครียดสุดๆ เขาพยายามหาทางปีนออกหน้าต่างเพื่อหนี แต่ดันพลาดตกลงมาจากหลังคาเจ็บตัวหนักขึ้นไปอีก ที่แย่คือเขาเห็นโค้ชวิลลิส ครูโอเซนและหมอหญิง ยืนอยู่ข้างล่างมองขึ้นมาที่เขา เหมือนกำลังจับตาดูเขาอยู่ตลอดเวลา พอเขาลุกขึ้นได้ก็ตกใจสุดขีด รีบจะหนี แต่กลับเจอพ่อที่เข้ามาหา แล้วดุเสียงแข็ง สั่งให้เข้าบ้านทันที ถึงเคซี่จะร้องบอกว่า ผมเห็นอาจารย์อยู่ตรงนั้นจริง ๆ พ่อก็ไม่เชื่อ กลับดูว่าเป็นเพราะลูกคิดไปเอง รุ่งเช้าพ่อขับรถพาเคซี่ไปส่งที่โรงเรียน ระหว่างเดินเข้าไปโค้ชวิลลิสก็โผล่มาทักทาย คุยกับพ่อของเคซี่ด้วยท่าทีเหมือนเพื่อนสนิท ทั้งๆที่ไม่ควรสนิทขนาดนั้น เคซี่เห็นแล้วตกใจ รีบเผ่นเข้าไปในโรงเรียนทันที ข้างในเขาเจอเดย์ไลท์ที่ปลอมตัวมาโรงเรียนในสภาพผมเผ้าเปลี่ยนไป แต่งตัวมิดชิด เพราะกลัวว่าครูที่ถูกครอบงำจะจำหน้าได้ ทั้งสองรีบปรึกษากันว่าที่เจอมามันคืออะไรแน่ และตกลงกันว่าจะต้องหาทางเปิดโปงเรื่องนี้ให้ได้ ก่อนที่เดย์ไลท์จะบอกว่าจะไปคุยกับสแตนให้ช่วยอีกแรง ภาพตัดมาที่ห้องพักครู ตอนนี้เห็นชัดเลยว่าครูทุกคนถูกควบคุมหมดแล้วครับ พวกเขานั่งเรียงรายดื่มน้ำกันตลอดเวลา ขวดน้ำกองเต็มห้อง และมีการเปลี่ยนถังน้ำใหม่ไม่หยุด ตัดมาที่ห้องเรียนบ้าง สโต๊กส์กำลังจะเดินออกจากห้อง แต่โดนแมรี่เบธชนเข้าอย่างตั้งใจ จนเธอเสียหลักไปนั่งตักสแตน ทั้งคู่หน้าแดงๆ เหมือนเริ่มสนิทกันมากขึ้น เป็นการปูให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่กำลังค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ขณะเดียวกันซีกำลังงัดตู้เก็บของ เอายามาขายให้เพื่อนนักเรียนเหมือนเดิม คราวนี้แมรี่เบธก็เข้ามาทักแนะนำชื่อตัวเอง ดูเหมือนเธอจะสนใจในตัวซีกเป็นพิเศษ และเริ่มคุยกันยาวกว่าปกติ ด้านสโตกกับสแตนก็เริ่มจับสังเกตพฤติกรรมของครูได้ว่ามันแปลกขึ้นทุกที โดยเฉพาะวันที่ครูประกาศตรวจหูนักเรียนทุกคน แบบไม่มีเหตุผล บรรยากาศทั้งโรงเรียนเริ่มกดดันและชวนขนลุก ในจังหวะนั้นเองเคซี่กับเดไลท์ก็โผล่มาเจอสแตนกับสโต๊กพอดี ทั้งสองรีบเข้าไปบอกว่ามีเรื่องใหญ่ที่ต้องให้ช่วย เหมือนจะได้เวลาที่กลุ่มเด็กทั้ง 4 เริ่มรวมทีมกันแล้วครับ ภาพตัดมาที่ซีกกำลังยืนขายยาแปลกๆ ให้เพื่อนนักเรียนตามปกติของเขา ด้วยท่าทางกวนๆชิวๆเหมือนเด็กเกเรทั่วไป แต่ทันใดนั้นเอง ครูเบิร์กเดินเข้ามาแบบไม่เหมือนทุกวันเลยครับ วันนี้เธอมาในลุคจัดเต็ม ชุดเดรสสีแดงรัดรูปสุดแซ่บดูมั่นใจจนเพื่อนนักเรียนทุกคนหันไปมองตาค้าง เธอเดินตรงเข้ามาหาซีก แล้วต่อว่าเขาต่อหน้าทุกคนเสียงดังลั่น เรื่องที่มัวแต่ขายยาและทำตัวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เพื่อน จนเด็กคนอื่นพากันหัวเราะ ซีกถึงกับยืนนิ่งงงๆ เพราะไม่เคยเห็นครูเบิร์กในโหมดนี้มาก่อนเลย ทั้งดุทั้งแซบแล้วก็เดินจากไป ทิ้งให้ซีกยืนเหวออยู่คนเดียว
ภาพตัดมาที่ห้องสมุด เคซี่นั่งคุยกับสโต๊กเล่าให้เธอฟังถึงสิ่งแปลก ๆ ที่เขาเจอมาทั้งวัน ทั้งเรื่องที่สนามฟุตบอล ทั้งอาการประหลาดของครูหลายคน เขาถามตรงๆเลยว่า เธอเชื่อเรื่องเอเลี่ยนไหม
สโต๊กทำหน้านิ่งแล้วบอกว่าไม่ มันเป็นแค่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่เธอก็แอบเล่าทฤษฎีให้ฟังเหมือนกันว่า มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะบนโลกเองยังมีสัตว์หลายชนิดที่หน้าตาประหลาด เช่นพวกหนอนปรสิตแปลกๆ ที่อาศัยอยู่ตามร่างกายสิ่งมีชีวิต ทั้ง 4 คน เคซี่ เดไลท์ สโต๊ก และสแตน เลยชวนกันไปที่ห้องทดลอง เพื่อตรวจดูเจ้าหนอนประหลาดที่เคซี่เคยเอามาให้อาจารย์เฟอร์ลอง แต่พอไปถึงกลับไม่พบมันอยู่ในตู้แล้ว ว่างเปล่า สแตนก็เริ่มถามว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ เคซี่กับเดไลท์เลยสารภาพออกมาตรงๆว่า พวกเขาคิดว่าอาจจะมีเอเลี่ยนแอบแฝงอยู่ในโรงเรียนจริง ๆ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันไม่ปกติ ภาพตัดไปอีกห้องหนึ่ง ซีกยืนคุยกับแมรี่เบธเรื่องยาที่เขาขายอยู่อย่างไม่ใส่ใจ แต่บรรยากาศกลับเริ่มเปลี่ยนไป เขาโน้มตัวเข้าไปจูบเธอทันที แต่ดันมีเสียงของสแตนดังมาจากอีกห้องทำให้บรรยากาศชะงักไป ไม่นานนัก สีกับแมรี่เบธก็เดินไปเจอกลุ่มเพื่อนอีก 4 คนที่กำลังถกเถียงกันอยู่ พวกเขาทักทายกันอย่างงงๆว่ามาทำอะไรกันที่นี่ แล้วทันใดนั้นเอง อาจารย์ฟูลองเดินเข้ามาหา พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่ ไม่ไปเรียนหรือไง สีกรีบสวนไปกวนๆว่าเคซี่คิดว่าอาจารย์เป็นเอเลี่ยนครับทำให้บรรยากาศตึงขึ้นมาทันที ฟูลองปิดประตูล็อกแล้วเดินเข้ามาใกล้ สีคิดจะแอบออกไป แต่กลับถูกอาจารย์คว้าแขนกระชากจนล้มลง ส่วนเคซี่พยายามจะหนี ก็ถูกคว้าคอบีบแน่น ซีกรีบคว้ามีดตัดกระดาษขึ้นมาขู่ แต่ฟูลองไม่สนใจ เขาเลยฟันลงไปที่มืออาจารย์ จนนิ้วหลุดขาด แต่ที่น่าขนลุกกว่าคือ นิ้วที่ขาดกลับขยับกระดิกกระดิกแตกออกเป็นตัวประหลาดเล็กๆ คล้ายหนอนที่เคซี่เคยเจอ ฟูลองไม่ได้หยุดเขาพุ่งเข้ามาประชิดซีก อ้าปากกว้างจะปล่อยอะไรบางอย่างใส่เขา แต่ซีกไวพอคว้าเอาหลอดยาแทงเข้าตาฟูลองเต็มๆ อาจารย์ร้องลั่นก่อนจะผลักซีกกระเด็นไปชนตู้ปลาแตกกระจาย น้ำสาดเต็มพื้น ฟูลองค่อยๆเดินเข้าหา แต่ตาของเขาที่โดนยามันเริ่มมีฟองสีขาวผุดออกมา ร่างกายเขาเกร็งกระตุก แล้วก็ล้มลงดิ้นจนแน่นิ่งในที่สุด เด็กๆมองหน้ากันอย่างตกใจ นี่มันไม่ใช่มนุษย์แล้วจริงๆ ก่อนจะหนีออกจากห้อง เคซี่ยังไม่ลืมคว้าขวดแก้วใส่เจ้าหนอนประหลาดที่ยังเหลืออยู่เก็บติดมือออกไปด้วย ตอนนี้บรรยากาศแปลกชัดเจน ทุกคนเดินผ่านห้องเรียนด้วยท่าทางเรียบเฉย เย็นชา เหมือนถูกใครบางคนควบคุมไว้ พวกเด็กๆรู้สึกได้ว่าอะไรไม่ถูกต้อง ก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่รถของซีก ซีกรีบพาทุกคนมาที่บ้านของเขา บ้านซีกมีห้องเก็บของ หรือแลบเล็ก ๆ ที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์และเครื่องผสมที่เขาคิดค้นขึ้นเอง เป็นที่ที่เขาผสมยาแล้วเอามาขายในโรงเรียน ซีกเอาขวดแก้วที่เคซี่เก็บเจ้าหนอนประหลาดมาส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ก่อน เขาตัดชิ้นส่วนเล็กๆออก แล้วเอาไปใส่ในกรงหนูทดลองให้มันกิน ผลคือหนอนพุ่งเข้าไปในปากหนูไม่กี่วินาที ไม่นานหนูก็ตายทันที ซีกผ่าท้องหนูดูก็พบว่าหนอนนั้นสามารถดูดซึมซับความชื้น หรือสารคัดหลั่งจากพาหะที่มันอาศัยอยู่ได้ทำให้มันดำรงอยู่ได้ เขาจึงเทยาที่ตัวเองผสมไว้บนหนอนตัวนั้น เพื่อทดสอบ ยานั้นมีฤทธิ์ดูดซึมความชื้นทำให้หนอนขาดน้ำและตายในที่สุด
ข้อสรุปแรก ๆ ของพวกเขาก็คือ แนวทางกำจัดคือทำให้ตัวแม่ขาดการเชื่อมต่อ หรือแยกแหล่งพลังงานของมัน
แล้วสโต๊กก็ยกทฤษฎีจากนิยายที่เคยอ่านว่า ถ้าฆ่าแม่เอเลี่ยน ลูกๆที่เชื่อมกับแม่จะตายตามไปด้วย เพราะมันอาศัยการเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย แต่ปัญหาต่อมาคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นเอเลี่ยน ทุกคนเริ่มนึกถึงพฤติกรรมแปลกๆ ที่เพิ่งเกิดกับตัวเองและคนรอบข้าง สแตนที่เพิ่งอยากลาออกจากทีมแบบห้วนๆ เดไลที่ปกติใส่คอนแทคเลนส์แต่วันนี้ไม่ใส่ สโต๊กที่ปกติชอบผู้หญิง แต่บางทีเธอก็แสดงท่าทีสนใจผู้ชาย ทุกคนเริ่มหาเหตุผลเบี่ยงเบนกันจนบรรยากาศตึง ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ แต่นอกบ้านมีรถคันหนึ่งมาจอดหน้าบ้าน ตัดมาข้างในต่อ ซีกเสนอวิธีทดสอบอย่างเดียวที่พอมี คือ ลองใช้ยาที่ผมผสมดู ถ้าใครเป็นเอเลี่ยน ยาจะทำให้แสดงอาการหรือทนไม่ได้ เขาให้เคซี่เป็นคนแรกทดลอง เคซี่หัวเราะประหม่า แล้วเผลอสูดไปเพราะความกลัวตื่นเต้น ความรู้สึกเริ่มพร่าเล็กน้อยทำให้เขาพูดไม่เป็นเรื่อง แต่สแตนกับสโต๊กโมโหที่ถูกบังคับ จึงตัดสินใจสูดยาตามเพื่อพิสูจน์ เมื่อมาถึงตาของเดไลและแมรี่เบธทั้งสองพยายามหาข้ออ้างไม่อยากลอง แต่ซีกถึงกับยกปืนขู่ทำให้ทั้งคู่ต้องยอมสูดเข้าไปพร้อมกัน ทันทีที่เดไลเริ่มรับยา อาการของเธอเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เธอไม่เจ็บปวด แต่ใบหน้ากลายเป็นอีกรูปแบบ ดวงตาเคลื่อนไหวท่าทางผิดมนุษย์ พวกเขารู้ทันที เธอเป็นเอเลี่ยน เคซี่คว้าปืนจ่อใส่เดไล แต่เขาหยุดนิ่งเพราะไม่กล้ายิง แต่สโต๊กไม่รอ จับปืน แย่งไปและเหนี่ยวไกทันที กระสุนพุ่งไปแต่เดไลหลบได้อย่างว่องไว เธอพุ่งเข้าทำลายอุปกรณ์ผสมยาทั้งชุดพังยับ แล้วพุ่งออกไปนอกบ้าน ซีกวิ่งตามไม่ทัน รถที่รออยู่หน้าบ้าน ถูกเธอควบขึ้นสตาร์ทแล้วหนีหายไปในทันที หลังจากเดไลหนีไป ทุกคนก็เครียดหนักว่าตัวแม่เอเลี่ยนคือใครกันแน่ ถ้าไม่กำจัดตัวแม่ก็ไม่มีทางหยุดเรื่องนี้ได้ พวกเขาจึงถกเถียงกันว่าจะไปตามหาที่ไหนดี จนสุดท้ายก็ลงความเห็นตรงกันว่า สนามฟุตบอลในโรงเรียนคือจุดที่น่าสงสัยที่สุด เพราะคืนนั้นมีการแข่งขันใหญ่พอดี และทีมของโค้ชวิลลิสดูผิดปกติมาก ภาพตัดไปที่สนามกีฬา ทีมของโค้ชวิลลิสกำลังแข่งอยู่ พวกเขาใช้จังหวะที่คู่แข่งพลาด เข้าโจมตีทันที แต่แทนที่จะเล่นกีฬาอย่างปกติ กลับกลายเป็นว่าเด็กนักเรียนของโค้ชวิลลิสแอบปล่อยหนอนเอเลี่ยนใส่หูทีมตรงข้ามทีละคน จนทุกคนเริ่มถูกควบคุมทีละน้อย ระหว่างนั้น สแตนกับสโต๊กแอบเดินวนดูรอบสนาม และสังเกตได้ว่าอาจารย์สองคนที่อยู่แถวข้างสนาม หันมามองพวกเขาแบบจับผิดทำให้ทั้งสองรีบวิ่งกลับมาหลบที่ห้องซ้อมของโรงเรียน ไม่นานครูใหญ่เบนพอสเดินเข้ามาทำทีบอกว่าตอนนี้โรงยิมปิดแล้ว ให้เด็กๆออกไปได้แล้ว แต่ทุกคนไม่เชื่อเลยพุ่งเข้าไปจับล็อกตัวเธอไว้ทันที สแตนเป็นคนถือปืน เคซี่เขาพยายามบังคับครูใหญ่ให้สูดยาเพื่อพิสูจน์ แต่ครูใหญ่กลับใช้คำพูดอ่อนโยนโน้มน้าวเขา บอกว่าเด็กๆคิดไปเองทำให้เคซี่ลังเล ใจหนึ่งก็ไม่กล้ายิงผู้ใหญ่ที่เขาเคารพ จังหวะนั้นเอง ซีกไม่รอ เขาคว้าปืนจากมือเคซี่แล้วลั่นไกทันที
กระสุนเจาะเข้าที่หัวครูใหญ่เบมพอสล้มลงต่อหน้า ทุกคนถึงกับช็อกว่าพวกเขาฆ่าครูใหญ่ไปแล้วจริง ๆ แต่ไม่นานนักร่างของเธอค่อยๆ กระตุก ลุกขึ้นมาอีกครั้งจากพื้น เลือดพุ่งออกมาจากบาดแผล พร้อมกับฝูงหนอนเอเลี่ยนเล็กๆ ไหลทะลักออกมาจากรูปืน ทุกคนกรี๊ดแตกกันระนาว ก่อนที่แมรี่เบธจะคว้าผงยาที่เหลือทั้งหมดเทราดใส่เธอจนหมด ผลคือร่างครูใหญ่ชักดิ้น น้ำแห้งเหือด และตายลงคาที่ คราวนี้ตายจริง ทุกคนหันไปมองข้างนอกสนามด้วยความหวัง ว่าถ้าครูใหญ่คือตัวแม่จริง ๆ เด็กนักเรียนที่ถูกควบคุม ควรกลับมาเป็นปกติ แต่สิ่งที่เห็นกลับตรงกันข้าม ทุกคนข้างนอกยังนิ่งติง และถูกควบคุมเหมือนเดิม บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความเครียด สแตน อาสาจะออกไปตรวจสอบด้วยตัวเอง เขาขอหลอดยาหนึ่งอันจากซีกเพื่อใช้ป้องกันตัว ขณะจะออกไป สโต๊กดึงเขามากอด แล้วจูบอย่างจริงใจ เหมือนรู้ว่าอาจเป็นครั้งสุดท้ายทำเอาเคซี่กับซีกยืนค้ำขันกันเบาๆ
สแตนวิ่งออกไปยังสนาม เขาเห็นโค้ชวิลลิสยืนอยู่กับลูกทีม ทุกคนอ้าปากรอรับฝนที่ตกลงมา ภาพนั้นทำให้เขาเข้าใจทันที พวกนั้นยังคงเป็นเอเลี่ยนทั้งหมด และนั่นแปลว่าครูใหญ่ไม่ใช่ตัวแม่ เขารีบวิ่งกลับมาที่ห้อง เคาะประตูขอร้องให้เพื่อนๆเปิด แต่ทุกคนด้านในกลัว จึงบอกให้เขาใช้หลอดยาพิสูจน์ก่อนจะเข้าไป สแตนบอกว่าหลอดยาหล่นหายตอนวิ่งหนีผู้เพื่อนๆเลยไม่ยอมเปิด ซีกจึงหยิบหลอดยาสุดท้ายที่เหลืออยู่ ยื่นผ่านช่องประตูให้สแตนพิสูจน์ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกก็คือ สแตนรับไปแล้วเทยาทิ้งลงพื้นต่อหน้าทุกคน ทันทีที่เห็นภาพนั้น สโต๊กถึงกับนิ่ง เศร้าใจสุดๆ เพราะยอมรับแล้วว่าสแตนไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เขาคือพวกเอเลี่ยนไปแล้วจริง ๆ สแตนค่อยๆ ถอยออกไปในความมืด ปล่อยให้บรรยากาศในห้องเงียบงัน เต็มไปด้วยความกลัวและความสิ้นหวัง หลังจากประชุมกันว่าจะทำยังไงต่อ เคซี่ก็ถามซีกเบาๆว่ายังมียาเหลืออีกไหม ยานั่นคือ Stash ที่ทำจากผงคาเฟอีนแห้งในปากกานั่นแหละครับ ซีกตอบว่ามี แต่ดันเก็บไว้ท้ายรถที่จอดอยู่นอกโรงเรียน เลยกลายเป็นว่าเคซี่กับซีกต้องอาสาออกไปเอา ซึ่งบรรยากาศตอนนั้นโคตรกดดัน เพราะในโรงเรียนเต็มไปด้วยนักเรียนที่โดนเอเลี่ยนครอบงำแล้ว เดินกันเงียบๆ หน้าตาไร้อารมณ์ พวกเขาจึงต้องค่อยๆ ย่องผ่านไป โดยให้เคซี่ทำตัวเป็นตัวล่อเบี่ยงความสนใจ จนไปถึงรถส่งนักเรียนด้านนอก แต่ดันเจอเดไลโผล่มาดัก เธอพยายามเกลี่ยมกล่อมเคซี่ให้เข้าร่วมฝั่งเอเลี่ยน บอกว่าการเป็นพวกเดียวกันมันดีกว่ามาก ไม่ต้องเจ็บปวด ไม่ต้องเป็นขี้แพ้อีกต่อไป ที่เด็ดคือเธอตอกย้ำเรื่องที่เคซี่โดนใช้เป็นที่ระบายอารมณ์ ว่าในโลกที่โหดร้ายแบบนี้ อยู่กับพวกเธอสิถึงจะปลอดภัย แต่เคซี่ไม่ยอม เขารีบปีนขึ้นไปบนหลังคารถ ส่วนซีกก็ตรงดิ่งไปท้ายรถ หวังจะคว้ายาที่เหลือมาใช้ ทว่าซีกดันเจอกับครูเบิร์กโผล่มาอีกคน ครูสาวที่ก่อนหน้านี้เคยดุเขาเรื่องขายยา กลับมาพร้อมพูดถึงถุงยางที่ซีกเคยยืมให้ แบบเหมือนจะล่อให้หลงเชื่อ แต่ซีกไหวตัวทัน รู้ว่านี่ไม่ใช่ครูเบิร์กคนเดิมแล้ว จึงรีบขึ้นรถสตาร์ทหนีทันที แต่ครูเบิร์กก็ไม่ยอมง่ายๆ เธอกระโดดเกาะรถมากับเขาด้วย จนซีกต้องตัดสินใจเหยียบคันเร่งพุ่งชนรถโรงเรียนเต็มแรง เกิดระเบิดตุ้มใหญ่ ร่างครูเบิร์กกระเด็นออกไปจากรถ ศีรษะขาดจากลำตัว ซีกเดินออกมาจากรถที่พังยับหอบหายใจแรงๆ แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดแข็งตัวในเสี้ยววินาที หัวของครูเบิร์กที่หลุดออกไปกำลังมีหนวดเอเลี่ยน ยืดยาวลากหัวกลับไปหาลำตัวที่ขาด ซีกไม่รอช้า รีบเผ่นกลับเข้าไปในโรงเรียน ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่สโต๊กส์กับแมรี่เบธที่แอบอยู่ในยิม และนี่แหละครับ จุดที่ความจริงโคตรช็อกเปิดเผยออกมาแมรี่เบธสาวน้อยผมทองใส ๆ ที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย จริง ๆ แล้ว เธอคือเอเลี่ยนต้นตอของทั้งหมด เธอเปลี่ยนร่างต่อหน้าสโต๊กส์กลายเป็นสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนตัวใหญ่ยักษ์ สโต๊กส์กับเคซี่แทบไม่มีทางสู้ ต้องวิ่งหนีกันสุดชีวิต ในความชุลมุนสโต๊กส์ดันเสียท่า ถูกแมรี่เบธลากลงสระน้ำ เคซี่ที่เห็นรีบหาวิธีช่วย คว้าไม้ถูพื้นยื่นให้สโต๊กส์คว้าไว้ แล้วดึงเธอขึ้นมาได้สำเร็จ ก่อนจะพากันหนีไปหลบในห้องอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนแมรี่เบธหลังจากนั้นเธอก็กลับคืนร่างมนุษย์ เดินออกมาในสภาพโป๊เปลือยเต็มตา เพื่อย้ำให้เห็นว่า ตัวเธอนี่แหละ คือต้นกำเนิดของเอเลี่ยนทั้งหมด
หลังจากที่ซีกวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน เขาโผล่มาหลบในห้อง แต่กลับเจอเข้ากับแมรี่เบธที่ยืนอยู่กับสโต๊กส์บรรยากาศตึงเครียดทันที ทั้งคู่ต่างหันไปชี้หน้ากันว่าอีกฝ่ายนั่นแหละคือเอเลี่ยนตัวจริง ซีกที่ไม่รู้จะเชื่อใครก็หันไปถามตรงๆว่า แล้วทำไมเธอถึงแก้ผ้า แมรี่เบธเลยพยายามอธิบายโน้มน้าวเขาว่าเธอไม่ใช่เอเลี่ยน พร้อมพูดด้วยท่าทีจริงใจ พร้อมภาพตอนอยู่ในบ้านของซีกผุดขึ้นมา ตอนที่ทุกคนผลัดกันสูดยา เพื่อตรวจพิสูจน์ว่าใครยังเป็นมนุษย์อยู่ หนังเฉลยออกมาว่า ตอนนั้นร่างกายเธอปิดรูจมูก เพื่อไม่ให้ยาซึมเข้า แล้วก็แอบเทยาออกจากมืออย่างแนบเนียน ขณะที่ทุกคนไม่ทันสังเกตเลยสักนิด ซีกฟังแล้วก็ไม่มั่นใจ แต่ก่อนที่เขาจะได้แทงยาพิสูจน์ใส่แมรี่เบธสโต๊กส์กลับพุ่งมาห้าม พร้อมประกาศออกมาว่า เธอต่างหากที่เป็นเอเลี่ยน สถานการณ์ยิ่งสับสนหนักจนเคซี่วิ่งพุ่งเข้ามาพอดี เขารีบผลักสโต๊กส์เข้าไปในกรงเหล็กแล้วล็อกแน่น ซีกเองก็ไม่ค่อยไว้ใจเคซี่เหมือนกัน เลยบังคับให้เคซี่พิสูจน์ด้วยการสูดยาโชว์ซึ่งเคซี่ก็ทำตามทันทีเพื่อยืนยันว่าเขายังเป็นมนุษย์ หลังจากนั้นทั้งซีกและเคซี่จึงตัดสินใจแยกย้ายออกตามหาแมรี่เบธแต่ไม่ทันไร ซีก็ถูกเอเลี่ยนตวัดกระเด็นลอยผ่านหัวเคซี่ไปต่อหน้าอย่างรุนแรง ตอนนี้เหลือเพียงเคซี่คนเดียว เขารีบแอบไปหยิบยาที่หล่นมาจากซีกแล้วหาที่หลบ แต่ก็ถูกแมรี่เบธร่างเอเลี่ยนยักษ์เจอตัวจนได้ เคซี่จึงวิ่งหนีสุดแรงไปซ่อนใต้ที่นั่งของผู้ชมในโรงยิม ด้วยไหวพริบเขากดปุ่มให้เก้าอี้พับเก็บกลับเข้าไปในกำแพงทำให้ร่างเอเลี่ยนถูกหนีบติดอยู่ตรงนั้นพอดี เอเลี่ยนพยายามดิ้นรนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เคซี่จึงใช้โอกาสนั้นคว้าปากกาที่บรรจุยา แทงพุ่งเข้าที่ดวงตาของเอเลี่ยนแม่อย่างจัง สัตว์ประหลาดกรีดร้องหนอนเอเลี่ยนพุ่งกระจายใส่หน้าเคซี่เต็มๆหน้า เขาเจ็บจนร้องลั่น แต่สุดท้ายร่างเอเลี่ยนแม่ก็ค่อยๆทรุดลง ตายไปต่อหน้า ก่อนที่หนอนทั้งหมดจะไหลทะลักออกมาจากตัวเคซี่ทีละตัวทีละตัว ทุกอย่างจบลง เคซี่หอบหายใจแรงๆ ก่อนรีบกลับไปดูสโต๊กในกรง พบว่าเธอกลับมาเป็นมนุษย์ตามปกติแล้ว ซีก็โผล่มาพร้อมบาดแผล แต่ยังมีชีวิตรอดเช่นกัน ตัดภาพ1เดือนต่อมา บรรยากาศโรงเรียนกลับมาสงบอีกครั้ง ซีกเปลี่ยนไปเยอะ เขาเข้าร่วมทีมอเมริกันฟุตบอลกับโค้ชวิลลิสที่กลับมาเป็นปกติแล้ว สแตนกับสโต๊กเปิดใจคบหากันจริงจัง ส่วนเคซี่กับเดไลทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น เดินเคียงข้างกันเหมือนเป็นคู่รัก แล้วหนังก็ตัดจบตรงนั้นพอดี